เรื่องแรกเลยที่คิดว่าเราลุกขึ้นยืนแล้วเราอยากจะพูดในสภาคืออะไร
คงจะเป็นเรื่องค่าซ่อมแซมบ้าน เมื่อวานอันทวงเงินเยียวยานะภาวนาตัวเป็นร่างทรงของชาวบ้านพยายามที่จะส่งเสียงแทนชาวบ้านเพราะชาวบ้านก็ฝากเราเป็นคนทวงหนี้อยู่แล้ว
ในการเลือกตั้งครั้งนี้นี่คิดว่าตัวเองฝ่าเข้ามาได้ยังไงคะ
จริงๆอะเหมือนเราเป็นนักรบมือเปล่าที่สู้กับกระสุนจริงๆฝ่าดงกระสุนมาได้ขอบคุณชาวบ้านทุกคนแล้วก็รู้สึกว่านี่คือชัยชนะของประชาชนเอ๊เธอขอบคุณมากนะขอบคุณมากๆถูกคะแนนเสียงเลย
สาหัสไหม
ยิ่งเย่านานๆมันยิ่งร้อย
จะทำยังไงให้มีจูรีเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้อื่นๆอีก
ครั้งนี้เราอาจจะได้แค่ดึงแค่ฐานเก่าแฟนเก่ากลับมาแต่เรายังไม่ได้แฟนใหม่ยังไม่ได้คนรุ่นใหม่เข้ามามากถ้าผู้สมัครเป็นแม่เหล็กด้วยในตัวอันนี้มันจะทำให้ โมเดลของหาดใหญ่ครั้งนี้อาจจะเกิดขึ้นอีกหลายๆพื้นที่มากยิ่งขึ้นในภาคใต้รวมถึงอีกหลายพื้นที่ในประเทศไทยทุกคะแนนเสียงมันศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้โมเดลนี้เกิดขึ้นหลายๆพื้นที่เลยในวันข้างหน้า
จะแต่งจูรีไปรายงานตัวไหม
มาตาเรามาเย้ากันเฮ้ย